สวัสดีครับ ผมร้อยโทยุทธกรแก้วบุตรดี ผู้ฝึกทหารใหม่ประจำปี 2565 ผลัดที่ 2 ของหน่วยกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 ครับ ครับสำหรับการรับทหารใหม่ในผลัดนี้นะครับ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ น้องๆทหารใหม่ก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ มีความตั้งใจในการเข้ามารับใช้ชาติในครั้งนี้ครับ ก็จะมีการจัดสถานที่สำหรับต้อนรับน้องๆทหารใหม่นะครับ ที่สนามกีฬาค่ายสุรนารีครับ โดยได้เปิดวิดีทัศน์ของหน่วยครับให้น้องๆทหารใหม่ได้รับชม การเตรียมอาหารว่างนะครับ มีข้าวกล่องและน้ำดื่มไว้บริการน้องๆ ซึ่งรสชาติผมมั่นใจเลยครับว่าอร่อยแน่นอนครับ เมื่อพร้อมแล้วก็จะพาน้องๆนะครับ ไปที่รถของหน่วยที่จัดเตรียมไว้เพื่อเดินทางมาที่หน่วย ซึ่งที่หน่วยฝึกจะมีการจัดสถานที่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลงทะเบียน การกรอกประวัติส่วนตัว การรับฝากสิ่งของ การตรวจร่างกาย การตรวจปัสสาวะ การบริการตัดผม การแจกจ่ายสิ่งของ และพาน้องๆขึ้นไปยังโรงนอน เพื่อเก็บสิ่งของเข้าตู้เตียงของตัวเองตามเลขที่ที่ทางหน่วยฝึกจัดไว้ให้ครับ ข้อแรกเลยนะครับ จะได้รับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงและเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ข้อที่2ครับก็จะได้รับเบี้ยเลี้ยงคนละ 96 บาทต่อวันครับ ได้รับเครื่องแต่งกาย เครื่องนอน เครื่องสนาม และของใช้ส่วนตัว ตลอดระยะเวลาที่เป็นทหาร กิจกรรมสันทนาการ เช่น ห้องพักผ่อน ห้องฟิตเนส และเล่นกีฬาตามความเหมาะสม ได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลทุกนาย สิทธิในการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัย จนสำเร็จระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หรือมัธยมศึกษาตอนปลาย เราจะมีการให้น้องๆฝึกและส่งเสริมวิชาชีพก่อนปลดประจำการ เพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานในสาขาวิชาชีพต่างๆ เช่น ช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อม ช่างประปา ช่างยนต์ เป็นต้น และสิทธิในการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนนายสิบทหารบก ถ้าหากได้รับผลการเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม จะได้รับการคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกครับ
สวัสดีครับกระผมจ่าสิบเอกสิทธินนท์พิศวรรณเป็นครูในสิบหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่3กองพลทหารราบที่3ครับ
สวัสดีครับกับผมสิบเอกจักรพงศ์สายุทธเป็นครูในสิบหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่3กองพลทหารราบที่3ครับ
นะครับ กับผมพลทหารศักดายุปมา เป็นครูทหารใหม่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารที่3กองพลทหารราบที่3ครับ
ตัวนี้การฝึกไม่ได้ยากและลำบากเหมือนสมัยแต่ก่อนครับซึ่งระบบการฝึกได้เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนไปครับจากแต่ก่อนต้องฝึกตากแดดตัวดำเป็นถ่านเป็นตอตะโกทุกวันนี้การฝึกก็มีระบบการฝึกที่ชัดเจนขึ้นนะครับมีระบบการควบคุมการฝึกเช่นมีการวัดอุณหภูมิระหว่างวันเพื่อกำหนดการฝึกชัดเจนถ้าอุณหภูมิร้อนจนเกินไปก็จะเปลี่ยนมาฝึกในร่มแล้วก็มีระบบการคัดกรองสุขภาพแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ
ครับสำหรับการฝึกในปัจจุบันนี้นะครับเราจะเริ่มการฝึกจากง่ายไปหายากเพื่อให้น้องๆทหารใหม่ปรับสภาพร่างกายจากบุคคลพลเรือนเข้าสู่การเป็นทหารกองประจำการสำหรับการฝึกในปัจจุบันนี้จะควบคู่ไปกับมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 และโรคลมร้อนซึ่งอาจจะเกิดอันตรายจากการฝึกได้เพราะฉะนั้นแล้วทางหน่วยฝึกกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 ได้เตรียมมาตรการต่างๆเพื่อรับมืออันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดจากการฝึกได้ครับ
ฝึกไม่ยากครับ เพราะทุกขั้นตอนการฝึกจะมีครูนายสิบและครูทหารใหม่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด โดยทุกขั้นตอนการฝึกเราจะปฏิบัติต่อน้องทหารใหม่ให้เหมือนครอบครัวเดียวกันครับ ไม่มีแน่นอนครับ จากที่ผมเคยสัมผัสมา ต้องลองเข้ามาดูด้วยตัวเองครับ ว่าที่นี่เขาดูแลพวกผมและน้องทหารใหม่เป็นอย่างดีครับ
ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับว่าการฝึกทหารจะหนักและโหดร้ายเหมือนที่ทุกท่านได้รับฟังข่าวมานะครับซึ่งไม่เป็นความจริงเรามีระบบการฝึกที่ชัดเจนควบคุมระบบการฝึกอย่างเคร่งครัดดูแลน้องๆทหารใหม่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเปรียบเสมือนเป็นน้องเล็กของครอบครัวเราครับ
ครับก็อยากจะฝากทางบ้านนะครับญาติญาติพ่อแม่พี่น้องของน้องทหารใหม่ที่เข้ามาเป็นทหารกองประจำการไม่ต้องมีความห่วงใยนะครับทางเราหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารที่ 3กองพลไล่3จะดูแลลูกหลานท่านอย่างดีที่สุดเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันเพราะว่าน้องๆทหารใหม่ก็เปรียบเสมือนน้องคนเล็กของกองทัพบกครับ
ครอบครัวน้องๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หน่วยฝึกงานใหม่กองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 พวกเราดูแลกันเหมือนพี่น้องเหมือนครอบครัวเดียวกัน สุดท้ายนี้พวกเราครูทหารใหม่ขอสัญญาว่าพวกเราจะดูแลน้องทหารใหม่ให้ดีที่สุดครับ
ก็อยากจะบอกว่าสบายใจได้เลยนะครับ เพราะว่าพวกเราผู้ฝึกครูฝึกและครูทหารใหม่นะครับจากหน่วยฝึกกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 พวกเราขอสัญญาว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านนะครับให้เป็นอย่างดีและให้ดีที่สุดนะครับเพราะน้องๆคือน้องคนสุดท้องของกองทัพบกโดยทางหน่วยฝึกนะครับได้จัดตั้งกลุ่มไลน์นะครับกลุ่มญาติทหารใหม่นะครับเพื่ออัปเดตสถานะน้องๆนะครับให้ผู้ปกครองทหารใหม่ได้รับชมนะครับเพื่อที่ผู้ปกครองทหารใหม่จะได้มีความสบายใจมากยิ่งขึ้นครับสุดท้ายนี้นะครับผมร้อยโทยุทธกรแก้วบุดีนะครับผู้ฝึกทหารใหม่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ